อันนี้ผมจะบอกให้นะฮะผมซื้อมาโคตรแพง เนี่ยจากที่อังกฤษนะผมซื้อมาโอเคฮะก่อนอื่นเลยผมก็ต้องมาใส่แว่นตาก่อนนะโอเคครับก่อนที่เราจะลงเล่นน้ำนะเราต้องทำการล้างตัวก่อนนะเพื่อแบบเพื่อเรามีขี้ไคลไงบางทีโอเคฮะก่อนอื่นเลยฮะเราต้องทำการล้างตัวนี่เขาจะมีก๊อก ล้างตัวแล้ว
Yeah.
โอเคครับตอนนี้ผมทำการล้างดีมากล่ะ สนุกจังเลยครับ โอเคฮะก่อนอื่นเอาไอ
You didn't have to cut me off. I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so love. You didn't have to cut me off. I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so love.
โอเคครับ จากระยะของสระนะครับตรงนี้มันจะตื้นแล้วก็ลงไปเรื่อยมันจะเป็นลึกนะเราต้องปอดใหญ่ๆนี่ดู ต่อไปผม เขาเรียกว่า ต่อไปผมจะสอนวิธีการ มานี้ ตอนนี้ก็ผมขึ้นมาตรงแท่นฟัก นี่ ดูท่าการกระโดดนะ นี่เราต้องอย่างนี้ก่อน เราต้องอย่างนี้ก่อนนะ ก็มองตรงไปข้างหน้านะ
5, 4.
เกิดมามีพร ออกซ้ำ มาออก นะฮะคือ ที่ผมตายไปแล้วด้วยของเองให้กลับมาก่อน ผมพยายามตั้งสติพูดอยู่ ก็อยากฝากน้องๆไว้